นี่เขาแคปชั่นเขาอะในน้ำมีปลาในนามีข้าวในน้ำมีปลาจริง
เบิดเลยครับ เอ้ยไม่ได้เข้า TikTok ว่ะ
แหม ตอนที่บรรจุลงไปเนี่ย ไม่เอะใจไม่เอ๊ะหน่อยเหรอ นะ มันมองไม่เห็นหรอกตัวมันเตี้ยเดียว เดี๋ยวรอความคืบหน้ากัน ว่าอยู่ในนั้นได้ยังไงนะฮะวันนี้หมดเวลาของบ้านใน15แล้วนะครับ เราสองคนทีมข่าวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้จะมาเล่น เล่นอะไรเดียว ลืม เล่นสีคิงไหม หรือว่าเล่น สปอยนี่หนัง
คอดี้พลัสถั่งเช่าที่อาจารย์วิโรจน์มั่นใจ All New Isuzu Mu X ความสำเร็จใหม่ที่คุณกำหนด
มีร้านเล่นหน่อย
พิสูจน์ความหอมกลิ่นกุหลาบติดทน โลชั่นมิสทีนไวท์สปาโรเซ่
บุ๊คฮาเว่นใครอยากให้บุ๊คฮาเว่น บุ๊คฮาเว่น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  บุ๊คฮาเว่น ก็อยากให้เล่นบุ๊คฮาเว่นอ่ะเขาบุ๊คฮาเว่นแล้ว
แหม อันนี้ท่าโขนเหรอ วันนี้ทิลลี่ไม่มานะฮะ
เป็นคนสนิทมา
เป็นไก่ดอยแล้วก็เป็น พุดเดิ้ลส่วนทิลลี่ก็พอดีแผลที่ไปเย็บ
มา เล่นบุ๊คฮาเว่นกัน วันนี้เป็นระบบเป็นเด็กช่าง
สัปดาห์วันจันทร์ข้อมูลข่าวก็ต้องตามกันต่อหลายเรื่อง
ระบบเป็นเด็กอาชีวะ
นี้นะฮะข่าวหวยเธอ
เออ
ในฐานะที่เธอซื้อหวยหรือลอตเตอรี่ทุกงวด
อ่ะ กำทอมนี่
ไปทางนี้เลย
ผมเก็บผ้าไว้
วันนี้วันแรกเลยนะที่จังหวัดเลยนะฮะพ่อค้าแม่ค้าเขาก็ไปรอที่หน้าไปรษณีย์จังหวัดเลยเพราะว่ามีการ
ตึง ตึงไม่เข็มขัดเอาออกไม่ได้ตึง
ขายหวยเป็นวันแรก
Icon แม่ชัด อันนั้น Icon แล้วนะลำโพงอ่ะ
ฝ่ายที่ซื้อแล้ว happy กับฝ่ายที่ซื้อแล้วไม่ happy ทำไมถึงไม่
รับแม่
happy
ถ่ายคลิป
ฟังทางนี้ครับคุณผู้ชมครับบรรยากาศที่หน้าไปรษณีย์จังหวัดเลยคึกคักคักคึกใจมันเต็มครับ
อยู่ครับ โอเค ต่อเลย
พอก่อนลูก
จริงๆเพราะว่าอย่างที่เห็นครับ
แล้ว แว่นทรงกลมมีไหมเนี่ย
เพื่อที่จะรอรับลอตเตอรี่จากผู้ที่ได้รับโควต้านำมาขายหลังจากที่มารับที่ไปรษณีย์นี่แหละนะครับ
แว่นทรงกลม
ก็มี
มีแต่เนี่ยโห
พื้นที่จังหวัดเลยเองก็มีจากกรุงเทพก็มีนะแล้วก็จังหวัดอื่นๆปะปนกันไปคือต้องบอกว่าผู้ซื้อเนี่ยแทบจะมากกว่าคนที่นำมาขายซะด้วยซ้ำไป
มีแต่เนี่ย มีแต่เนี่ย ทำไงดี ทำไงดีทำไงดีทำไงดี
เพราะว่าวันนี้ครับคุณผู้ชมครับเป็นวัน
อ๋อนี่ไงนี่ไง
ที่ได้รับโควต้าแล้วก็มารับที่หน้าไปรษณีย์เนี่ยถ้าในวงการกัน
เจอแล้วเจอแล้ว อันนี้ก็เคยถ่ายใส่ตอนนั้น
วงการเขาจะเรียกว่าหวยไปรษณีย์
วัดซาด
นะฮะก็มีกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าก็จะนลอตเตอรี่เนี่ยนะครับไปรวมชุด
ฮะ
หรือส่งต่อไปยังกลุ่มนายทุนใหญ่สาวทุนด้วยกันเขาเรียกว่านายทุนแพลตฟอร์มนะฮะก็ขายในระบบออนไลน์ก็จะมีการวางแผงซื้อขายแล้วก็รับซื้อใน
มาดูคลิปผม นี่ ขึ้น
ใบละ
ตรงนะ
94 บาท 50 สตางค์ถึง 95 บาท
ลุย
นี่ราคาที่เขาขายกันนะ ใบละ 80 อ่ะ
รถเด็กช่างเว้ย ถ่ายคลิปอยู่โอ้
คุณผู้ชม
โหถ่ายคลิปอยู่มันคุณ
บาท แม่ค้ารับลอตเตอรี่นะฮะที่มาจากกรุงเทพเล่าให้ฟังว่า วันนี้เนี่ยคนมาขายน้อยกว่างวดก่อน
เสียดายฟันห่างไปหน่อย
อันนี้ก็ไม่รู้สาเหตุเพราะว่าอะไรนะครับ
โอ้ ชิงกันเนี่ย
เพราะว่ามีการซื้อขายกันอยู่ที่ราคา 94 บาท
ชิงก่อนคนหา
50 สตางค์ถึง 95 บาทก็ได้ ราคาก็จะสูงต่ำประมาณนี้นะครับ
มาต่อ
ราคาลอตเตอรี่หน้าไปรษณีย์เนี่ยนะฮะราคาบอกว่าจะต่ำกว่าหวยศาลากลาง
เด็ก เอ้ยลืมเขียนรถ
หวยศาลากลางนั้นขายอยู่ที่
ขอรู้กัน
97 บาทนะครับ เพราะว่าการจัดชุดของหวยไปรษณีย์เนี่ยนะฮะ
อ๋อ รอ
ทำได้ยากกว่า ขายยากกว่า ราคาก็เลยไม่สูงเท่ากับหวยศาลากลาง
รอ
นึกออกไหมคือที่ไหนรวมยากกว่า ราคามันก็จะขายสูงไงแต่ว่าที่ไปรษณีย์กลางเนี่ยมันจะรวมกันได้ง่ายกว่านะครับ
รอรถ
แม่ค้าลอตเตอรี่รายย่อยที่จังหวัดเลยก็เล่าให้ฟังต่อนะว่าราคาหวยสูงแบบนี้เนี่ยเกิดผลคืออะไรทำให้ราคาขายในพื้นที่มันสูงขึ้นไปอีก
ฮะ เด็ก
คืออย่างที่บอกอะรับมา 94 บาท 50 สตางค์ 95 บาทอยู่แล้ว
โอ้เสร็จละงอ
จะให้ขายถูกกว่านั้นก็ไม่ได้ ก็ต้องขายแพงกว่านั้นเหมือนคราวที่แล้วจำได้ไหมครั้งละ 100
เฮ้ยเด็กช่างขับมอเตอร์ไซค์ไม่ใช่เหรอ
แล้วปัญหาคืออะไร ปัญหาคือลอตเตอรี่เนี่ยค้างแผง คราวนี้ก็จะเป็นแบบนี้อีก เพราะว่าพอไปที่หน้าไปรษณีย์มีคน
ไอติมจุ่ม มาม่าเป็นมาเลเซีย มาม่าเป็นมาเลเซีย
นะครับ เอายังไงในฐานะที่
ไอติมจุ่ม มาม่าเป็นมาเลเซีย
เธอให้หวยเธอคือ แม่
ยืด เออเนี่ยบ้านคิดมัดตามหาพอดี จะซื้อพิซซ่า ซื้อพิซซ่า เฮ้ยจอดบ้านเขาไหม จอดบ้านเขาดีกว่า ไปโบกใบบัวไปหาเขาไม่
หรืองวดล่าสุดที่มีคนถูก
แม่โคไปหาเขา แม่โคไปหาเขาที่นา
15 ใบแบบนี้มันยากมาก
ผมขอสั่งพิซซ่าครับสั่งพิซซ่า หนึ่งพิซซ่า
เคยไปเจอนะ
พิซซ่า
ตกใจมากเหมือนแบบใบละแบบ600-700 อ่ะ เฮ้ยมีอย่างนั้นจริงๆไม่กล้าซื้อ
พิซซ่าหน่อยเว้ย พิซซ่าหน่อยเว้ย ต้องการพิซซ่าผมต้องการพิซซ่า ผมต้องการพิซซ่า ผม พิซซ่า ผมพิซซ่า พิซซ่าพิซซ่าพิซซ่า พิซซ่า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 ผมต้องการพิซซ่า พิซซ่าไหน กูต้องการพิซซ่าพิซซ่าพิซซ่า กูจะกินพิซซ่า เฮ้อ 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 โอเคไอ พิซซ่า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  พิซซ่าพิซซ่า เด็กช่างสมัยนี้แม่ง เหี้ย เหี้ยชิบชิบ กูไม่กูไปแล้วไป กูไม่เอาตังทอน กูไม่เอาตังทอน ไปไหม ไปไหมครับ ไปแมปเลย เดี๋ยวนะเขียน ตัวเองก่อน เด็กช่าง วะ โอเคเด็กช่างสมัยนี้ต้องมาสมัยนี้ต้องมี อยากสูบบุหรี่วะ แม่ง แบบนี้ไม่มีบุหรี่วะ
โอ้นี่20แล้วนะ
อยากกินบุหรี่วะแม่งไม่อยากสูบบุหรี่เชี่ยแม่ง อยากกินบุหรี่ก็เชี่ยแล้ว แต่ มึงจอดตรงไหนนี่ได้เลยเด้อ ตอบบอดอ เฮ้ย หวัดดีวัยรุ่น หวัดดีวัยรุ่น ไอ ตึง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  ตึงตึงอ๋อนี่ไงพิซซ่า เออพิซซ่าพิซซ่าพิซซ่ากูขายพิซซ่ากูไม่ได้ขายยา เฮ้ยอยากขายยาวะ ขายยามั่ง ขายของขวัญของคนที่คนมีของคนที่คุณเกลียด ของคุณที่คนเกลียด อะไรลงมา ต้องกัน ทิ้งพิซซ่าแมป เดี๋ยวเอาพิซซ่าก่อนอ๋อนี่ไง ไอตู้อะไรเนี่ยไม่เข้าใจเลย อ๋อตู้น้ำตู้น้ำแน่ๆตู้น้ำตู้น้ำตู้น้ำแน่ๆตู้น้ำ ตู้น้ำแน่ๆตู้น้ำตู้น้ำตู้น้ำอ๋อ กล้องวงจรปิดโอ๊ย ไม่ได้ไม่ได้ กล้องวงจรปิดแม่ กล้อง กล้องไหนตากล้อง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  กล้องจร กล้องจรกล้องจรกล้องจรปิด เออเออ นี่ไง วันนี้แหละ
นะคะเช้านี้เลยสักประมาณ9:30นะคะก็เป็นทนายรัชพลศิริสาครก็เป็นทีมทนายของทนายตั้มก็เดินทางมานะคะเพื่อที่จะมายื่นเอกสารเป็นการยื่นเอกสารขอถอนตัวจากความเป็นทนายว่าความคดีน้องชมพู่ให้กับลุงพลค่ะ นะคะแล้วเขาก็บอกว่าบรรยากาศหน้าศาลเนี่ย
เอา
ตอนนี้ทนายตั้มทางทีมทางทนายตั้มเดินทางมาถึง เขาบอกว่ามียูทูบเบอร์คุณผู้ชมมารอทำข่าวกันแบบเต็มศาลไปหมดเลยด้านหน้านะคะ นี่นะคะอันนี้ลุงพลก็เดินทางมาก็เดินทางมากันตั้งแต่เช้าค่ะ
อ๋อนี่
การยื่นเอกสาร
มาแล้ว
นะคะในนั้นก็จะมีรายละเอียดทั้งหมดนะคะในขณะที่มี
โอ้กินอันนี้ไหมลูกฮอทดอกไส้กรอก
สอบปากคำนะคะรายละเอียดทั้งหมดทีนี้พอเวลาผ่านไปสักครึ่งชั่วโมงเรียบร้อยแล้วก็ออกมาคุยกันนอกศาลนะคะทนายรัชพลกับลุงพลก็คุยกันว่าหลังจากนี้ไปลุงพลจะเป็นยังไงนะคะแล้วก็ลุงพลก็มีการบอกนะว่าโอ้ใจหายเนาะเพราะว่าทำงานมาหลายเดือน
กินไหมเกี๊ยวกรุบ อันนั้นยังไม่ได้ทอดเอาไปอบนะ
คือมีข้อมูลอะไรไปเยอะแยะแล้วล่ะแล้วก็ชาวบ้านแถวนั้นก็ให้ข้อมูลไปเยอะ
กินเหรอ เอาไปอบนะ กินดิบได้เหรอ
ครับ
ทางทีมทนายตั้มก็
ไม่ได้ทอดเหรอ
เอาไปอบไหมล่ะ
คุ้นเคยกับทางชาวบ้านที่กกอกกันดี
อบในไมโครเวฟอะคำเดียวก็อบได้แล้ว
นะคะ ทีนี้เรื่องของเอกสารเนี่ยคุณผู้ชม
อ้าว
จะกินใช่ไหม
ว่า
ใช่
หลังจากที่แว่วๆ
ถ่ายคลิปอยู่ เอ้ยมา
ว่าลุงพลเนี่ยได้มีการเปิดตัว
โอเคโอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้ไอ้
ทีมทนายคนใหม่ คือจริงๆเนี่ยทาง
ใครมา
ทนายรัชพลมีการบอกทางแจ้งเจ้าหน้าที่ของศาลไปค่ะคุณผู้ชมว่า
เฮ้ย มาทำไม
ลุงพลเนี่ยได้ทนายใหม่แล้วนะคะแล้วก็ได้ปรึกษากับทางเจ้าหน้าที่
เฮ้ย เออตายไปนะ
ทางเรียนท่านผู้พิพากษาท่านบอกว่าให้ทำเรื่องเข้ามาก่อนนะทำเรื่องในการที่จะมีทีมทนายใหม่เข้ามาเพราะว่าทันทีที่เราทำเรื่องเข้าไปยื่นเรื่องทำทีมทนายใหม่ปุ๊บมันจะเป็นการถอนทีมทนายเก่าไปในครั้งเดียวกัน
อืม
แล้ววันนี้ก็ยื่นเอกสารนะคะก็จะเป็นเอกสารเนี่ยทำมารวบรวมมาเป็นเอกสารที่เกี่ยวกับสำนวนคดีทั้งหมด
อืม
คืนให้กับลุงพลเดี๋ยวจะต้องลุงพล นะคะ
เออเออ
ให้กับทีมทนายชุดใหม่
อ๋อพิซซ่าสี่อัน
และวันที่8มีนาคมปีหน้าคุณผู้ชมศาลเนี่ยเขาจะมีการนัดไก่
พิซซ่าสี่อันเออ เฮ้ยเปลี่ยนชื่อร้านได้วอซ่าน
เดี๋ยวเราจะต้องมาตามกันต่อเพราะว่าภายในเอกสารเนี่ยมันก็จะมี
ฮึ มา
รายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของ
ร้าน
การสอบปากคำมาทั้งหมดเนี่ยนะคะ
อืม
32 ปากและเอกสารที่เป็นคำให้การของทางจำเลยนะคะแล้วก็มีเรื่องของโจทก์ที่ร่วมเรียกค่าเสียหายมากว่า10 ล้านบาทนะคะซึ่งตรงนี้เขาบอกว่ามันอาจจะเป็นการเข้าข่ายใช้สิทธิ์โดยไม่สุจริตก็เลยมีการทำหนังสือเนี่ยยื่นต่อศาลไปนะคะขอปฏิเสธในเรื่องนี้เดี๋ยวเราต้องมาตามกันต่อว่าเขาบอกว่าอาทิตย์หน้าค่ะจะมีการประกาศว่าทีมทนายใหม่ของลุงพล
ร้าน ตู้
จะเป็นใครเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีเปิดมาแล้วก็
ไอ้
ข่าว
ร้าน
ใหญ่ข่าวโตนะคะเดี๋ยวเรามาดูว่าทนายทีมใหม่จะเป็นใครและจะทำคดี
ไอ้ ร้าน
ก็รอนานเหลือเกิน
ไม่เอาไม่เอาไม่อยากให้เสียชื่อเสียง
น่ารัก
จากเรื่องขึ้นโรงขึ้นศาล
อื อจื้อ
พาไปที่หน้าร้านสะดวกซื้อหน่อยโอ้โหเกิดเหตุระทึกถามเธอนิดนึง
ค่ะ ค่ะ
ดอยๆกับพุทธ
จื้อ
ยังไง
ถ้าไปที่ร้านสะดวกซื้อ
ไอ้เจ้า
มีคนนั่งดื่มเบียร์อยู่
ไอ้เจ้า
พี่พุทธพี่พุทธสวยจังเลยเลี้ยงเบียร์น้องสักขวดนึง
ลูปัง
โอ้ยเอาไปเลยพี่ไก่ไก่
ร้านไอ้ลูปัง
ขวดเดียวพอเหรอเอาไปเยอะๆเลย
อ๋อนึกว่าชมสวยใช่ไหม
ค่ะ
เลยให้
ค่ะ
ดอยๆ
ร้านไข่
เลี้ยงเบียร์ขวดสิ
ร้านไข่อี
เลี้ยงเบียร์ขวด
ไม่ได้ชมเหรอ
ร้านไข่อี
ทำไมซื้อเองไม่ได้หรอ
ร้านไข่อี
ใช่ไหมไม่ได้ชม
ต้องชมใช่ไหม
ลี
คืออย่างนี้ มีแบบว่ากลุ่มหนึ่งนะกำลังนั่งดื่มเบียร์กันอยู่ แล้วก็มีฝรั่งต่างชาติเนี่ยก็เข้ามาที่ร้านนี้นะร้านสะดวกซื้อนะตอนที่เดินผ่านไปก็เบ้มากินเบียร์กันไหมอยู่ มากินเบียร์กันไหมอยู่ถ้าจะกินแล้วช่วยซื้อมาเลี้ยงหน่อย ฝรั่งก็ไม่ยอมเลี้ยงก็ธรรมดาไม่ได้รู้จักกันไงก็ไม่ได้เลี้ยงสิปรากฏว่าเกิดเหตุอะไรขึ้นมาดูกันครับคุณผู้ชมครับ นี่คือเหตุระทึกนะฮะที่เกิดขึ้นนะฮะคุณผู้ชม นั่นคือฝรั่ง
กล่องของขวัญกล่องของขวัญกล่องกล่องกล่อง
ช่วยเลี้ยงเบียร์หน่อยปรากฏว่าฝรั่งไม่ยอมทำไมถึงกลายเป็นหนุ่มคลั่งเพราะว่าโกรธที่ไม่ยอมเลี้ยงเบียร์วิ่งกลับไปที่บ้านแต่เอามีดมาไล่ฟันฝรั่ง
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอ
แบบนี้เลยทำไมต้องโกรธขนาดนี้แค่เขาไม่เลี้ยงเบียร์
ตายจริง
ตายละน่ากลัวจริงแล้วคนสมัยนี้
ฝรั่งวิ่งหนีตายเลยอา
วิ่งหนีตายเลยแล้วก็คลิปนี้เนี่ยนะฮะภรรยาของฝรั่งเนี่ย
กล่องของขวัญโอ้นี่ไงเจอแล้ว
ว่าอย่าไปนะถ้าไปเนี่ยอาจจะ
กล่องของขวัญ
หนุ่มคนนี้เนี่ยฮะเขากำลังนั่ง
กล่องขวัญของขวัญของขวัญของขวัญ
หรือว่าซอยสวัสดีที่จังหวัดสมุทรปราการนี่แหละ
ของขวัญ
ทีมข่าวก็เลยลงไปตรวจสอบไปพูดคุย
ขวัญ
เรื่องนี้ก็คือเป็นภรรยาของ
กล่องกล่องกล่อง
ก็คือคุณณลิน
กล่อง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 
เล่าให้ฟังว่าสามีเนี่ยเป็นชาวอังกฤษคือวันเกิดเหตุเนี่ยสามีของคุณลินราท่านนี้แหละนะฮะก็ไปซื้อบุหรี่ที่ร้านสะดวกซื้อเดินผ่านไปก็มีกลุ่มหนึ่งเนี่ยเขานั่งกินเบียร์อยู่นะฮะบอกว่า you นั่งกินเบียร์ด้วยกันไหม you ช่วยเลี้ยงเบียร์ฉันหน่อย ก็ปรากฏว่าเขาก็ไม่ทำตามนะก็เลยโมโห โมโหคือวิ่งกลับไปบ้านแล้วก็เอามีดมาฟันนะฮะโชคดีต้องบอกว่าโชคดีแบบนี้ว่าฝรั่งวิ่งหนี ไม่เป็นอะไร
โอ้โหโหจะตามไล่อัดตูดคนโฮโฮโฮ
คือเขาไม่ได้มีเงินอยู่ที่เขาด้วย
ตูดตามไล่อัดตูดคน
ผู้ชายที่ซื้อเบียร์ให้แฟนนะคะ
ตายแล้ว
เขาก็เลยเหมือนเห็นว่าเหตุการณ์สถานการณ์น่าจะไม่ค่อยดีแล้ว
4 ทุ่ม 4 ทุ่ม 5 ทุ่มกูจะเต็มล่ามึง
จะได้กลับบ้าน
ใช่4 ทุ่ม 5 ทุ่มกูจะแจกของขวัญมึง
อย่างที่ภรรยาเล่าให้ฟังคือมีคนที่อยู่วงเขาก็แต่ความรำคาญ
ชนแม่งชนแม่งกลัวว่ะ
โชคดีอย่างที่เห็นนะฮะว่าฝรั่งวิ่งหนีทันแล้วก็ไม่เกิดอะไรเกิดขึ้นก็คือไม่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าถึงแก่ชีวิตสุดท้าย
หวัดดีไอ้หนู
การก็คงจะไปตามตัว
ไอ้หนูหวัดดีไอ้หนู
เหรอคะเนี่ย
หวัดดีไอ้หนูหวัดดีไอ้หนู
ไม่ได้เกินไป
ว่าอยากใส่หมวกว่ะเออใส่ได้เว้ย4 ทุ่ม 5 ทุ่มกูจะแจกของขวัญมึง <laughs> แจกของขวัญ แจกของขวัญ อ่ะ อ๋อสนามบินแม่งตกแต่งเหี้ยอะไรวะ เห็นคนแวบแวบ เห็นคนแวบแวบไปดูคนนั้น เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย นั่นไง คุณตำรวจ เอ้าไม่ใช่ตำรวจเอ้ยใช่ตำรวจ คุณตำรวจ คุณตำรวจเอาของขวัญเฮ้ย ผมแจกของขวัญคุณสารวัตรเฮ้ยผมแจกของขวัญเฮ้ย ไอ้สัส 4 ทุ่ม 5 ทุ่มก็จะแจ้งแล้ว 4 ทุ่ม 5 ทุ่มก็จะแจ้ง อืม โอเค มา อ้าว 4 ทุ่ม 5 ทุ่มกูจะแจกของขวัญบ้าง เฮ้ยเฮ้ยไป เดินเดิน ตัง เฮ้ยอย่างมันอ่ะเฮ้ย เฮ้ยอย่างมันเลย เออเออ จนรถแวบเลย เฮ้ยเหี้ย โอ้ยโคตรมันเลยเมื่อกี้เว้ยโคตรมัน โอ้โห อย่างมัน เออ ให้เหมือน GTA ก่อน ให้เหมือน GTA เอออืมอืมเออ เออเออ เออ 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 4 ทุ่ม 5 ทุ่มก็ยังไงว่ามึง 5 ทุ่มก็ยัง
นั่นคือคุณยายที่กำลังช่วยกันหยิบอยู่มากันสองคนหัวจิตหัวใจนะเจ้าของร้านนะนั่งดูกล้องเป็นชั่วโมงเลยนะเอาให้ชัวร์ว่าเราอะ
อืม อืม อืมอืม
ชัวร์เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เลย
อืม
ทำไง
อืม
ภรรยาเจ้าของร้านมาภรรยาเขาก็ดีดีมาถึงยกมือไหว้ก่อนขอโทษนะคุณยาย
อืม เอ้าของขวัญไม่เอาของขวัญแล้ว
แต่ได้ไหมคะคุณยายเอาอะไรไปบ้าง
ของขวัญ มึงจะตามกูอยู่ไหม มึงจะตามกูอยู่ไหมไอ้สารวัตรเนี่ยไอ้สารวัตรแล้ว เฮ้ยไอ้ของขวัญไอ้ของขวัญของขวัญมึงแลกของขวัญกับกูนะ อี
เพราะถ้าคุณยายเอามาแบบเนี้ยมันอันตรายแล้วไงตอนนี้โควิดเอามาจะไม่กล้าทานคุณยายขา อะไรเงี้ยคุณยายก็โวยวายใช่ป่ะ
แล้วมึงเอาหมวกกูเป็นนักช่างนะ
เตรียมอะไรมาบ้าง
เป็นนักช่างนะ
ล้อลากคือเข้าบ้าน AF อะแบบ แอร์โฮสเตสอะ แล้วถ้าสมมติว่าเอายัดเข้าไปก็จะล้นกระเป๋าล้อลาก
โอ้ย โอ้ย
มีกระเป๋าถือเอามา
โอ้ยกินหอมเชียบ
กระเป๋าพกกระเป๋าเป้
เออ
มีกล่องโฟมไหม
เอาเหรอ
พลาสติกถุงพลาสติกโฟมไม่เป็นไรเนื่องจากอะไรรู้ป่ะ
เฮ้ยมึงเอาเหรอ
น้ำแข็งเอามาแพ็ค
เอาเหรอ
มีน้ำแข็งแล้ว
ร้อย
เอาเหรอเอาเหรอ เอาเหรอเอาเหรอ
แล้ว
เหมือนที่
เอาวุ้น
มึงแสก ตังกู
ขนมหวานเอาไปด้วยได้ไหม
ขนมหวานไม่ได้เพราะว่าในช่วงนี้เดี๋ยวมันจะกินที่
ไอ
ใส่สิคะมันจะช่วยคุณยาย
หยุดกูไม่หยุด
คือเรื่องราวมัน
กูไม่หยุด
คุณยายท่านนี้
กูไม่หยุด
เพราะว่าการซุกซ่อนเนี่ยซ่อนแบบมืออาชีพ
กู
แล้วก็กุ้งเกเขามีการตัดก้างกุ้งออก
กู
เห็นหัว
ไม่
กุ้งออกแล้วก็มีการตัดขาออกมันจะได้ไม่กินที่เอาแต่ส่วนที่สำคัญเนี่ย
เตรียมการมาดี
เตรียมการทางร้านบอกว่าอ่ะเห็นว่าอายุมากแล้วก็เลยไม่ได้เอาเรื่องหรอกแต่จำเป็นที่จะต้องเอาคลิปมาโพสต์เพื่อเตือนภัย
รอหยุดกูไม่หยุด
เป็นร้านบุฟเฟ่
เหี้ยไม่หนีไอ้สัตว์ไม่หนีแม่งขี้ขลาดเทียบ
แต่ว่าครั้งนี้คุณยายโชคดีนะมาเจอกับร้านที่ใจดีแต่ไม่ใช่ว่าทุกร้านจะใจดีเพราะถึงแม้อายุมากแล้วอ่ะถ้าเขาเอาเรื่องอ่ะ
เราแบบ วะมึงเอาเหรอมึงเอาเหรอมึงเอาเหรอ
คุณ ยาย นี่
เอาไอ้เหี้ย
มาเลยนะบางร้านเขาไม่ยอมนะนี่ลักษณะเหมือนจะขนไปเปิดร้านอีกร้านหนึ่งเลยนะเนี่ย
อะ
ต้องชื่นชมเนอะลูกค้าที่ไปนั่งทานก็
เอาเหรอเอาเหรอ
ปล่อยเลยตามเลยแต่ก็เห็นใจผู้ประกอบการเนาะ
เอ้ย ร้อนชิบ
ของร้าน
เอาวะไอ้เหี้ย อะ
แล้วเห็นไหมใน
มีแจกของขวัญนั้น
ภาพอะไรเงี้ย
แจกของขวัญแม่ง
โอเคนะ
ไปอุดหนุนนะ
ดอกสุกแล้วเนาะ
กิ่งแก้วซอย
คุณครับคุณครับผมอยากให้
1 คุณผู้ชมมาตี
ของขวัญคุณ เอ้ย
นะ
ไอ้
แต่ที่สำคัญเราไปร้านนี้อย่าลืมเอา
คุณครับคุณครับ
กระเป๋าลาก
ไม่ใช่ ไปกินเฉยๆ
ไปละ
ไปกินเฉยๆกินให้อิ่มแล้วกลับ
เวลาด้วยเหมือนหัวแล้วไม่เท่าไหร่เองนะเนี่ย
400 กว่าบาท
เออโอเค
400 กว่าบาทคุ้มมากนั่งดูคุณยายนั่งแต่บ่ายโมงถึง5 โมงครึ่งยังไม่กลับเลย
จริง นั่ง
อร่อย
คุณยายต้องคอยนั่งตักกุ้ง
ไม่ใช่เวลานะ โอ้ย
เพื่ออะไรอ่ะไม่เอานะ
อร่อยซะก่อนชีส
ค่ะ
เออเอาวะเอาวะ
ทีนี้อีกจังหวัดหนึ่งขอนแก่นคุณผู้ชม
อื ม
การนี้นะคะก็ขอแสดงความเสียใจการสูญเสียนะคะเพราะว่าคุณยายเนี่ยต่างจังหวัดไงขอนแก่นเนี่ยคือตอนเนี้ยกรุงเทพวันนี้ก็เย็นๆเห็นไหมคะขอนแก่นหนาว
อืม
ต้องต้มน้ำอาบคุณผู้ชมทีนี้พอต้มอ่ะต้มกำลังต้มน้ำอยู่เนี่ย วูบ วูบเลยนะไม่มีไฟตรงขณะต้มน้ำพอดีอะตรงเตาคุณผู้ชมคือโดนไฟคลอกเลยไปดูภาพค่ะ นะคะนี่คือเหตุเกิดที่บ้านโนนพยอมนะคะของอำเภอมัญจาคีรีของจังหวัดขอนแก่นคือพอกุ้ง ภัยเจ้าหน้าที่มาถึงเนี่ยภาพที่เห็นคือคุณยายเนี่ยนอนคว่ำหน้าอยู่นะคะ แล้วก็มีลักษณะคือเนี่ยไหม้หมดละทั้งร่าง เพราะว่าลูกชายเนี่ยเล่าให้ฟังค่ะบอกว่าเมื่อช่วงเย็นของเมื่อวานเนี่ยคุณผู้ชม คือตนเองอะขึ้นไปนอนบนบ้านแล้ว
อ
แล้วจู่ๆก็ได้กลิ่นไหม้
ืม
เหนียว
กลิ่นไหม้อะไรก็เลยลงมาดู แล้วก็เห็นว่าแม่ตัวเองเนี่ยล้มฟุบไปตรงเตาไฟอ่ะตัวเองก็รีบเลยทำอะไรไม่ถูกตกใจรีบดึงร่างคุณแม่ขึ้นมา
เหนียวดึบ
ปรากฏว่าไม่ทันแล้วค่ะ เพราะว่าคุณแม่เนี่ยสิ้นใจแล้วนะคะไปตักน้ำในโอ่งมาราดก็คือมีสภาพที่ค่อนข้างไหม้เกรียมเกือบจะทั้งร่างแล้วนะคะ ก็เลยเป็นภาพสลดที่ลูกชายได้มาเห็น เพราะฉะนั้นอันนี้คุณผู้ชมคะอันนี้เราเอามานำเสนอเป็นอุทาหรณ์เพราะว่าต่างจังหวัดเนี่ยอากาศมันหนาวจริงๆ และถ้าอาบน้ำธรรมดาไม่ไหวมันจะแข็งตายค่ะก็อาจจะต้องมีการต้มน้ำแล้วก็อาจจะไม่ใช่แบบเตาแก๊สอะไรแบบนี้
กินไหมไอคอน
เพราะฉะนั้นคือแนะนำว่าถ้าเป็นผู้สูงอายุ
อืม หมดแค่นี้ก็
ให้ลูกหลานมาช่วยกันต้มดีกว่า
พอ เลย
หรือว่าเป็นใช้วิธีที่ปลอดภัยอยู่ด้วยกันก็ได้คอยช่วยกันดูอย่าปล่อยคนชราหรือว่าผู้สูงอายุอยู่
เนาะ ไปดูตู้เสื้อผ้ากัน ก็ไปดู